ดอกไม้สวยมากเลยทุกคน วันนี้เราเดินกลับบ้านนะคะ เดินกับพี่ๆเขา เดินกลับพร้อมกัน <laughs> ไปค่ะทุกคนวิ่งวิ่งกลับบ้านกัน บ๊ายบาย ว้าวดอกไม้สวยมากเลย หนูเป็นคนกินช้านะ
พี่อยากกินช้า
มาค่ะทุกคน วันนี้เรามากินราดหน้ากัน ราดหน้าทะเลนะคะ มากับพี่ๆค่ะ พี่ๆอยู่ข้างๆนี่แหละค่ะ
อร่อยนะ อ๋อกินอะไรก็อร่อยโลตัส
น่ากินมาก
ใช่ของน่า
อืมอร่อยนะพี่
อร่อย
โลตัสเนี้ย โอเค
มาทุกคน เลย เน้นๆเลย กุ้งกับปลาหมึกเน้นๆเลย
กับ กมแปด
เยอะเกินไปสำหรับหนูมากเลย
กินต้องกินช้าๆกินไปเรื่อยๆไม่เคยหมดไหมหิวๆก็ไม่หมด
ไม่ไม่เคยหมด ไม่หมดค่ะ
เมื่อตอน ตอน อะไรอะ ที่กินเลี้ยงอะมาไหม
ไม่ได้มาค่ะ
ถ้าเขาเลี้ยงถ้าไม่สังเกตจะไม่รู้ว่าข้างหลังเพราะวัดตรงนั้นเป็นทางเข้าโรงเรียนไง
อ๋อ มันเยอะทุกคน ท่าทางจะกินไม่หมดหรอก เยอะมาก